ครับผม เดี๋ยวพาขึ้นไปชมด้านบนสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับ ท่านคุณครูนะครับ หรือว่า ลูกค้า ที่เห็นคลิปนี้ก็ เป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นแบบถูแห้ง อันนี้ขึ้นมาบนอาคารเรียนนะครับ สำหรับท่านอาจารย์ที่โรงเรียนนะครับ หรือโรงเรียนไหน ที่มีปัญหาเรื่องฝุ่นนะครับ แล้วก็พื้นที่ค่อนข้างเยอะ นะครับ พื้นที่ค่อนข้างมากนะครับ ผมลองทักทายมาสอบถามกันนะฮะอันนี้ด้านบนเป็นพื้นไม้โรงยูรีเทนนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีแต่ฝุ่นนะครับ ก็แค่ ถูเก็บฝุ่นออกก็สะอาดแล้วครับผม อันนี้ก็พาไปชมด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเรียนนะครับ ก็ ท่านผอ.ก็ เตรียมทำความสะอาดก่อนที่จะเปิดเรียนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพากันไปตัดดูด้านนู้นบ้างอาคารค่อนข้างกว้าง